สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ ผมแบล็คปกรณ์เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติ H-Class Battleship กันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ แล้วอย่าลืมกด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับ โปรเจกต์ H-Class เป็นเรือประจัญบานขนาดยักษ์ มีพื้นฐานมาจากเรือชั้นบิสมาร์ค ถูกออกแบบมาทั้งหมด 5 ลำ โดยใช้รหัสตัวเรือ H39 H41 H42 H43 และ H44 มาเริ่มกันที่ H39 กันก่อนเลยนะครับ โดยตัวเรือนั้นมีระวางขับน้ำประมาณ 56,000 ตัน ยาว 277.8 เมตร กว้าง 37 เมตร ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 40.6 เซนติเมตร ปืนรองในขนาด 5.9 นิ้ว จำนวน 12 กระบอก ปืนรองในขนาด 4.1 นิ้ว จำนวนอีก 16 กระบอก ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 21 นิ้ว จำนวน 6 ท่อยิง H41 ระวางขับน้ำประมาณ 68,800 ตัน ยาว 282 เมตร กว้าง 39 เมตร ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 42 เซนติเมตร ปืนรองในขนาด 5.9 นิ้ว จำนวน 12 กระบอก ปืนรองในขนาด 4.1 นิ้ว จำนวนอีก 16 กระบอก ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 21 นิ้ว จำนวนอีก 6 ท่อยิง H42 ระวางขับน้ำ 90,000 ตัน ยาว 305 เมตร กว้าง 42.8 เมตร ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 48 เซนติเมตร ปืนรองในขนาด 5.9 นิ้ว จำนวนอีก 12 กระบอก ปืนรองในขนาด 4.1 นิ้ว จำนวนอีก 16 กระบอก ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 21 นิ้ว จำนวนอีก 6 ท่อยิง H43 ระวางขับน้ำ 111,000 ตัน ยาว 330 เมตร กว้าง 48 เมตร ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 48 เซนติเมตร ติดตั้งปืนรองในขนาด 5.9 นิ้ว จำนวนอีก 12 กระบอก ติดตั้งปืนรองในขนาด 4.1 นิ้ว จำนวนอีก 16 กระบอก ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 21 นิ้ว จำนวนอีก 6 ท่อยิง H44 ระวางขับน้ำ 131,000 ตัน ยาว 348 เมตร กว้าง 51.5 เมตร ติดตั้งปืนใหญ่หลักขนาด 50.8 เซนติเมตร ติดตั้งปืนรองในขนาด 5.9 นิ้ว จำนวนอีก 12 กระบอก ติดตั้งปืนรองในขนาด 4.1 นิ้ว จำนวนอีก 16 กระบอก ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโดขนาด 21 นิ้ว จำนวนอีก 6 ท่อยิง ในปี 1935 H-class Battleship ก็ถูกออกแบบหลังเรือชั้นบิสมาร์ก 3 ปี ซึ่งถูกออกแบบโดยอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ และแผน H39 ก็เสร็จสิ้นในปี 1937 และแผนทั้งหมดนั้นก็ได้เสร็จสิ้นในปี 1942 แต่ทรัพยากรในประเทศเยอรมันนั้นก็มีอย่างจำกัด บวกกับตัวเรือนั้นที่มีขนาดใหญ่มาก และเรือที่เป็นขวัญกำลังใจของทหารเยอรมันอย่างเรือประจัญบานบิสมาร์กนั้นก็ได้จมลงไปในปี 1941 ทำให้แผนในการสร้าง H-class Battleship นั้นก็ได้ถูกยกเลิกไปในที่สุด